โคโล มูอานี่ ของฟรีที่กำลังขายได้ร้อยล้านยูโร หลายคนรู้จักแรนดัล โคโล มูอานี่ จากช็อตสำคัญในฟุตบอลโลก ดาวยิงไอน์ทรัค แฟรงก์เฟิร์ต ลงมาเป็นตัวสำรองในนัดชิงฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ให้ฝรั่งเศส ในเกมพบกับอาร์เจนตินา โดยในช่วงสุดท้ายของการต่อเวลาพิเศษที่เสมอกันอยู่ สาม ประตูต่อ สาม หัวหอกวัย ยี่สิบสี่ ปี ได้โอกาสยิงจะๆแต่ไปติดเซฟเอมี่ มาร์ติเนส จนเกมลากไปยาวถึงจุดโทษ ก่อนเป็นทัพฟ้าขาวที่คว้าโทฟี่เวิลด์คัพไปในเวลาต่อมา คืนนั้นหากลูกยิงของเขาเป็นประตู ทัพตาไก่จะได้แชมป์โลกสองสมัยติดกัน มูอานี่จะกลายเป็นฮีโร่ และลีโอเนลเมสซี่จะนั่งน้ำตาตก หลังจากจบทัวร์นาเมนต์ชื่อของมูอานี่ก็เริ่มไม่ได้ถูกพูดถึงมากมายแต่อย่างใด เมื่อเทียบกับสตาร์คนอื่นๆในทีม เพราะเอาเข้าจริงฟุตบอลโลกหนนี้เขาเองก็ไม่ใช่ตัวจริง ทำให้สปอตไลท์ถูกจับไปยังท่านประธานคิลิยันเอ็มบัปเป้เสียมากกว่า หากแต่เมื่อแยกย้ายจากทีมชาติกลับมาต้นสังกัด มูอานี่นักเตะที่น้อยคนชายตามองกับค่อยๆผลิตผลงานที่ดีขึ้นมาอย่างเงียบๆ นี่เป็นฤดูกาลแรกของเขาในบุนเดสลีกาหลังย้ายมาจากน้องในลีกบ้านเกิดแบบไม่มีค่าตัว แต่มูอานี่ทำไปถึง สิบหก ประตูและ สิบสี่ แอสซิสต์จากทุกรายการในซีซั่นนี้ กลายเป็นดาวยิงที่น่าจับตามองที่สุดในยุโรป กองหน้าเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร เล่นลูกกลางอากาศได้อย่างดี มีความเร็วระดับหนึ่ง ไปกับบอลได้ดี เล่นเกม pressing ได้ ที่สำคัญ vision ในการเล่นเกมรุกเขาค่อนข้างสูง แม้จะเป็นศูนย์หน้าตัวเป้า แต่หากเขาเห็นว่าเพื่อนอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่า เจ้าตัวก็พร้อมถวายพานให้เพื่อนใส่สกอร์ ไม่ฝืนตะบี้ตะบันเล่นเอง ถูกมองว่าสไตล์คล้ายกับเธียรี่ อองรี ตำนานดาวยิงรุ่นพี่ ทำให้เกมรุกแฟรงก์เฟิร์ตที่มีเขาคอยเคลื่อนที่ตลอด สามารถเล่นกับเพื่อนร่วมทีมอย่างไดจิคามาดะ มาริโอเกอเซ่ เยสเปอร์ ลินสตอม ได้อย่างไหลลื่นลงตัว เป็นกองหน้าที่ครบเครื่องและสามารถเล่นเข้ากับระบบฟุตบอลสมัยใหม่ได้อย่างดี จึงไม่แปลกที่จะมีรายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและปารีส แซงต์-แชร์กแมงพร้อมดึงเจ้าตัวมาร่วมทีมในตลาดช่วงซัมเมอร์นี้ สื่อบางเจ้าลงข่าวโอเวอร์ถึงขั้นว่ายูไนเต็ดพร้อมประเคนเงินกว่า หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์ไปสู่ขอ ซึ่งก็ดูจะขายข่าวเกินไปหน่อย แต่ในโลกฟุตบอลยุคนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ เหมือนที่เปิ้ลไอรินบอกไว้แหละว่า เงินเท่านั้นที่ knock everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบินนอกจากนี้เมื่อเจาะลึกไปยังข่าวเก่าๆก่อนหน้า พบว่าไม่นานนี้มีข่าวว่าสโมสรพร้อมปล่อยตัวมูอานี่ออกจากทีมเช่นกัน หากได้ค่าตัวไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ ล้านยูโร ส่วนหนึ่งคงเป็นเพราะมูอานี่มีสัญญากับแฟรงก์เฟิร์ตยาวจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ทำให้ค่าตัวดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสมีราคาสูงเนื่องจากอายุแค่ ยี่สิบสี่ ปี อายุอานามยังใช้งานได้อีกไกล แถมสโมสรที่ตกเป็นข่าวก็อยู่ในข่ายพร้อมจ่ายทั้งนั้นยูไนเต็ดอาจคว้าแชมป์แรกในรอบ หก ปี และรั้งอันดับ สาม ในพรีเมียร์ลีกปัจจุบัน แต่ปัญหาหนึ่งของพวกเขาที่มีคือการขาดแคลนตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า มาคัส เรดฟอร์ดอาจมีผลงานที่ดี แต่ตำแหน่งธรรมชาติของหมอนี่คือตัวรุกกาบซ้าย ขณะที่อองโตนี่มาซิยาวกองหน้าตัวเป้าก็นอนคุยกับพยาบาล ดิ้นรนอยู่กับเรื่องสภาพความฟิต และมาตรฐานฟอร์มการเล่นที่ สาม วันดี สี่ วันคาย จนเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่เอริกเทนฮากเตรียมปล่อยตัวออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดในตลาดซัมเมอร์นี้ ส่วนวาเวกฮอตดาวยิงเนเธอร์แลนด์ที่ยืมตัวมาจากเบอร์ลี่ แม้จะมีการเล่นร่วมกับเพื่อนที่ดีทว่ายังมีสถิติการทำประตูที่ไม่น่าประทับใจนัก หลังกดไปได้แค่ สอง ตุงจาก สิบเจ็ด นัด และยังไม่มีความแน่นอนว่าจะถูกซื้อขาดในฤดูกาลหน้าหรือไม่ ด้านปารีส แซงต์-แชร์กแมงก็มีข่าวออกมาว่าพวกเขาเตรียมจะปล่อยตัวทั้งเนย์ม่าร์กับลีโอเนลเมสซี่ออกจากทีม โดยจะเก็บเพียงท่านประธานเอาไว้ชูโรงคนเดียว โดยหลุยส์คัมโปสที่ปรึกษาด้านฟุตบอลของสโมสร เตรียมสร้างแนวรุกเด็กนรกชุดใหม่ขึ้นมา หนึ่งในนั้นมีชื่อของมูอานี่เป็นเป้าหมายสำคัญประกอบกับที่มูอานีให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับอนาคตของตัวเองไม่กี่วันก่อนหลังจบซีซั่นนี้ยังไม่กักว่าผมฝันเสมอว่าจะได้เล่นกับสโมสรใหญ่ แล้วเราจะได้เจอกันในซัมเมอร์นี้ ซึ่งจากบทสัมภาษณ์นั้นก็ชัดเจนอยู่แล้วว่า เจ้าตัวเองต้องการไปยังสโมสรที่ใหญ่กว่านี้ หากมีข้อเสนอเข้ามา แม้จะมีสัญญาผูกมัดกับแฟรงก์เฟิร์ตอีกยาวสี่ฤดูกาล อีกทั้งสถานะแฟรงก์เฟิร์ตปัจจุบันในอันดับ หก บุนเดสลีกา มีแต้มตามโซนไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หก คะแนน แต่ก็พร้อมหลุดจากโซนท็อป หก เช่นกัน หลังคู่ต่อทำแต้มจ่อมาติดๆ ทำให้การไปเล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้ายังไม่แน่นอน จุดนี้ยิ่งทำให้เจ้าตัวมีโอกาสเลือกออกไปค้าแข้งกับบ้านหลังใหม่ หลังจบฤดูกาล ผู้เขียนเชื่อว่านอกจากยูไนเต็ดกับ เปแอสเช หลังจากนี้จะมีสโมสรชั้นนำอื่นๆเข้ามาเป็นข่าวกับมูอานี่แน่ คนที่อาจยิ้มแก้มบานอาจเป็นต้นสังกัดปัจจุบัน จากที่เซ็นมาฟรีๆ หลังจบฤดูกาลนี้พวกเขาอาจได้เงินก้อนโตกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโร ใครบอกของฟรีไม่มีในโลก